สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผู้ติดตาม เอฟ ซี แล้วก็สมาชิกช่อง คอคอมเซ็นเตอร์ ทุกๆท่านนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะบางทีเครื่องมันก็ไม่ได้เสียอะไรหรอกเราเรียกว่าการซ่อมบำรุงเพื่อยืดอายุการใช้งานเครื่องนะครับตัวนี้เป็น Gen สิบสอง นะสำหรับเทรดนะครับแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ การเทรดการอะไรของลูกค้านี่แหละนะลูกค้ามาด้วยการที่เปิดเข้า Windows ไม่ได้ แต่ว่าตอนที่มาถึงผมเนี่ยผมเห็นโลโก้การหมุนเนี่ยมันเป็น Windows สิบเอ็ด เข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คือ Drive C เขานะครับ Drive C เขาเนี่ย มันจะเป็นรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบกิกนะครับซึ่ง เอส เอส ดี ตัวนี้มัน มันเป็น เอส เอส ดี ในตำนานนะครับก็คือมันเป็นรุ่นแรกๆที่ Solid State Drive เริ่มเข้ามาขายในเมืองไทยนะครับถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่เนี่ยผมบอกได้เลยว่านี่คือรุ่นแรกนะครับเราเรียกว่ารุ่นบุกเบิกนะครับหรือรุ่นโปรนะครับ สมัยก่อนตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกิกเนี่ย ราคา สี่พัน กว่า นะครับ จะไม่เหมือนกับสมัยนี้แล้วนะสมัยนี้ราคา สองร้อยห้าสิบกิกอยู่ประมาณเก้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยกิกอยู่ประมาณ พันกลางๆนะครับราคาถูกลงมาหลายเท่าตัวแต่ว่ารุ่นบุกเบิกเนี่ยมันก็จะดีขึ้นมาหน่อยคือเราได้ใช้คอมที่เร็วเนี่ยไวกว่าเพื่อนนะครับผลผลิตเราก็จะมากกว่าเพื่อน นะครับแต่ว่าเราก็จะต้องใช้ energy ใช้อะไรทำงานอยู่เหมือนเดิมสอบถามดูแล้วว่าตัวนี้มันมาจากคอมตัวเก่าเขานั่นแหละแล้วก็มันมาสักประมาณสักปี สองพันสิบสอง หรือ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ไปอัปเกรดคอมชุดนี้ขึ้นมานะครับตัวนี้นะก็คือเป็นเมนบอร์ดกับ CPU เนี่ยตัวนี้เป็น Gen สิบสอง นะครับตัวนี้เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย นะ ดี ดี อาร์ โฟร์ เค เอฟ สี่ สามสอง นั่นคือ ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย นะครับแต่ว่า ตอนมาถึงผมเนี่ยผมลอง เช็คดูเนี่ยนะครับเขายังไม่ได้เปิดโหมด เอ็กซ์ เอ็ม พี Profile นะครับก็จะใช้ได้แค่ สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์นะครับถ้าเรา เปิดโหมด เอ็กซ์ เอ็ม พี Profile เนี่ยนะครับหรือเราเรียกว่าโหมด เอ็กซ์ ดี Memory นะครับ Extreme Memory Profile เนี่ยมันก็จะใช้บัสได้สูงสุดถึง สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็จะก็จะเพิ่มความลื่นไหลให้กับคอมพิวเตอร์ได้ วันนี้นะครับเรามาพาชมการ์ดจอตัวหนึ่งนะตัวนี้ผมว่ามัน มันไม่มีขายแล้วนะครับตัวนี้คือ
ตัวนี้คือ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ จี วี เอ็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แรม แปด กิก
ตัวนี้เป็นการ์ดจอ สองร้อยห้าสิบหก บิตนะซึ่งแรงมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับหายากมากซึ่งถ้าเรามาเทียบกับหมัดต่อหมัดนะกับการ์ดจอในปัจจุบันนี้เทียบเท่าความแรงเนี่ยได้ถึงสเปค ห้าพัน ซีรีส์เลยทีเดียว นะครับผมว่าจะแรงกว่าพวก สามพัน ซีรีส์ด้วยนะ ถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยนะไม่ไม่เอาเรื่องของซีรีส์หรือเอาปีมา เนี่ยเรื่องบิตเรื่อง memory เรื่อง bus เรื่องเฮิร์ตเนี่ยนะครับสามารถที่จะเทียบกันได้ เล่นเกมยังลื่นไหลเลยตัวนี้นะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์นะตัวนี้ ตัวนี้มันสองพัดลมนะสองแฟน ตัวนี้เขาจะมีซอฟต์แวร์ควบคุมนะครับ เราเรียกว่า Aorus Engine นะครับของค่าย Gigabyte เนี่ยถ้าเราลง driver เนี่ยแบบ auto เลย เวลาใครลงโปรแกรมหรือลง Windows เนี่ยเขาจะไม่มีควบคุม Engine พัดลมนะครับ มันจะหมุนคือความร้อนสูงมันถึงจะหมุน แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ให้เขาค่อยๆพัดไปเรื่อยๆ ระบายลมไปเรื่อย เย็นได้เย็นดีก็เย็นเลยนะครับ มันจะทำงานให้รื่นขึ้น แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของตัวเขาเรียกว่า จี พี ยู นะครับ graphic card นะ graphic chip นะที่อยู่ตัวใต้ใต้ sink เนี่ย ซึ่งวันนี้ผมจะต้องแกะสิ่งเหล่านี้ออกมาทำความสะอาด นะครับ ตอนแรกผมก็ว่าผมจะผ่านไปเลยนะ job นี้ เพราะว่า น้องเขาไปซื้อ เอส เอส ดี จากข้างนอกมานะครับ ผมก็เข้าใจได้ เพราะว่าน้องก็คงอยากจะเลือกเอง ผมก็ให้โอกาสว่าเออน้องก็ไปเดินในห้างแล้วกัน แล้วก็ไปเลือกมานะ ตัวนี้เป็น เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ Express แบบ Gen โฟร์ หรือ Gen สี่นะ Gen ที่สี่ นะครับ ผมก็บอกว่าต้องเป็น Gen สี่ นะ สองสองแปดศูนย์ นะ ต้องเป็น เอ็ม ทู นะ เอาเป็นยี่ห้อนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมก็บอกไปนะครับ ให้น้องเขาจัดการมาด้วยตัวเอง น้องก็โทรมาถามว่า เออพี่จำเป็นจะต้องเอาแบบ sink ไหม ไม่ต้องน้อง เครื่องเครื่องน้องมี sink มาอยู่แล้ว นี่ไง sink ตัวนี้มันมากับเมนบอร์ดเลย ก็น้องก็จัดมาเฉพาะ เอส เอส ดี เปลือยได้เลยนะครับ เลือกมาเลยนะ น้องเอาหนึ่งเท สองเทก็ได้นะน้อง เพราะอะไรรู้ไหม ตัวฮาร์ดดิสก์น้องก็เก่าแล้วนะ เอส เอส ดี ก็เสีย เริ่มแหลกแล้วนะครับ คราวนี้เราอ่ะ ผมก็เลย เข้ามาตรการวางแผนข้อมูลให้ก็คือว่า น้องอย่ารอให้ฮาร์ดดิสก์เสียนะ เวลาถ้าน้องสมมติว่าน้องซื้อหนึ่งเทมาเนี่ย น้องยังสามารถที่จะเอาข้อมูลจากในฮาร์ดดิสก์เนี่ยเก็บเสมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะให้เหมือนกับอยู่ใน เอส เอส ดี นะครับ ก็คือให้ก๊อปตัวนี้มาใส่ใน เอส เอส ดี แล้วใช้ใน เอส เอส ดี จากนั้นให้เอาตัวนี้เป็น backup นะครับ ขยันทำ backup ทุกอาทิตย์หรือตั้งสคริปต์ auto ก็ได้นะครับ ศึกษาเรื่อง DOS script ดีๆ ก็ทำสคริปต์ Copy Auto ได้นะครับ พวกนั้นก็จะทำให้เราไม่ต้องเลือกไฟล์เองนะครับ กดสคริปต์เดียวสามารถที่จะ Copy Run ข้อมูลได้เลยนะครับ แถมมีการเช็ควันเวลาอะไรต่างๆด้วยนะครับพวกนี้นะ ผมผมเอาไว้ service ลูกค้าผมเวลาผม Copy ข้อมูลผมจะ run สคริปต์ปึ๊ดแป๊บเดียวนะครับ บรรทัดเดียวนะครับ จบเลยนะครับ ไม่ต้องเลือกไฟล์อะไรเลย นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดนี่ก็คือว่านะอย่าละเลยนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยปี สองพันสิบสอง ก็จริงนะครับ แต่เรามาดูก่อนนะ ซิลิโคนนะครับเขาแห้งแล้วนะครับ แห้งเบอะเลย นี่แห้งไม่มีเหลือเลยเห็นไหม แล้วก็เป็นซิลิโคนเก่าด้วยนะครับ มันมาพร้อมกับตัว ตัว heatsink นะครับ เราก็ควรจะใส่ให้ลูกค้า อันนี้คือ Gen สิบสอง ถูกไหม
ดูสิ มันทำงานร้อนมันก็แห้งขนาดนี้นะครับ ดูตัวนี้นะ แห้งนะครับ แห้งนะ คงไม่ต้องพูดถึง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ หรอกใช่ไหมนะครับ ตัวนี้ผมว่าแห้งกลางแน่ แต่ตัวนี้มีกราฟิกชิปตัวเดียวนะ แต่เขาจะมี sink ที่ใหญ่นะครับ sink ที่ใหญ่แล้วไงนะครับ การระบายความร้อนมันจะต้องอาศัย compound นะครับ compound ซิลิโคนในอาศัยเป็นตัวนำความร้อนขึ้นมานะครับ จะช่วยให้ประสานความร้อนได้ดี ความร้อนก็จะดูดขึ้นมาได้ดี ก็จะทำให้ระบายความร้อนได้ไวขึ้น แกะออกมาทำความสะอาดเลย ตัวนี้ผมจะต้องแกะนะ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะ เพราะว่าอันนี้ผมมาอัดคลิปให้แนวทางเฉยๆว่า เออ เราจะมีแนวทางบริหารจัดการอย่างไรเรื่องข้อมูล เรื่องซิลิโคนนะครับ เราอย่าชะล่าใจนะ เห็นไหม คอม สอง ปีกว่า สาม ปีเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นคอมที่แรง แล้วก็ ซี พี ยู มันทำงานไวเนี่ย มันก็จะมีความร้อนนะ ซิลิโคนเขาจะแห้งไว ถ้าทำเองไม่ได้ยกหาร้านคอมใกล้บ้านเลยนะครับ คอม พี ซี คอม พี ซี แบบนี้ผมไม่ได้รับส่งข้ามจังหวัดนะครับ เพราะว่าเขามีโอกาสพังได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำให้ไปร้านซ่อมคอมใกล้บ้าน หรือถ้าใครไม่มีร้านซ่อมคอมใกล้บ้าน อยู่ไกลปืนเที่ยง อยู่ตามทุ่งนา อยู่ชนบทเลยนะครับ ไม่สามารถเข้าเมืองได้ เรียนรู้ศึกษาด้วยตัวเอง ศึกษาไว้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ นะครับ ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเหนือบ่ากว่าแรงก็หาร้านคอมที่ใกล้บ้านนะ ถ้าเป็น พี ซี เนี่ย เพราะว่าส่งมานี่พังหมดแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันขนส่งรวมนะครับ ไม่ใช่ขนส่งแบบ private นะครับ ไม่ ไม่ ไม่มีการ อ่า เขาเรียกว่า ไม่ใช่ขนส่งแบบ privacy นะครับ เป็นขนส่งแบบ public นะครับ มันก็จะรวมกันมานะครับ มันก็จะพังได้ เพราะว่าการขนส่งระยะไกลเนี่ย น้ำหนักของสินค้าเนี่ย มันจะเป็นตัวทำลายอนุภาคของตัวมันเอง คือมันจะทำลายกล่องทุกอย่าง หรือทำลายกฎฟิสิกส์ทุกอย่างเลยนะครับ ยิ่งน้ำหนักเยอะเนี่ย ถ้าเราโยนเนี่ย น้ำหนักมันก็จะคูณกันหลายเท่าเลยนะ แต่ถ้าของน้ำหนักเบานะครับ อ่า มันส่งได้ไง โยนอะไรเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าของน้ำหนักแบบเนี้ย สักประมาณ ตัวเนี้ยผมตีไปก็ประมาณ สิบ กิโล ของ สิบ กิโลเราโยนนะครับ ก็ไม่เหลือหรอกครับ โยนครั้งที่หนึ่งก็เริ่มเครียดแล้วเหล็กนะครับ โยนครั้งที่สองก็พังยับเยินนะครับ บอร์ดแตกบอร์ดอะไรก็จะซ่อมไม่ได้ ก็จะเสียหายมากกว่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นก็หาร้านซ่อมคอมใกล้บ้านนะ อ่ะ แนวทางนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ